สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่ช่วงข่าวปักหมุดค่ะ คุณผู้ฟังที่ฟังทางสถานีวิทยุ FM 105 นะคะ แล้วก็คุณผู้ชมทางแฟนเพจนะ สถานีข่าวปักหมุด แล้วก็แฟนเพจคนอ้วนอารมณ์เสียด้วยนะคะ
อืม
ค่ำคืนนี้อยู่กับดิฉัน แล้วก็คุณณภาสรประสิทธิ์นะคะ ดิฉันกาญจนานิตเมธาค่ะ
ค่ะก็ยังต้องเกาะติดในเรื่องสถานการณ์โควิดกับสถานการณ์ที่ซอยกิ่งแก้วนะ
ค่ะ
ก็มันมีความคืบหน้าก้าวไปข้างหน้าอย่างเยอะมากมายมหาศาลนะคะในส่วนของโรงไฟไหม้นะคะก็เมื่อคืนเราก็ทราบกันแล้วว่าสามารถปิดวาล์วในเรื่องของไม่ปล่อยให้สารเคมีระเบิดออกมาแล้วเรียบร้อยแล้วประชาชนขอเตือนนะคะอย่าเพิ่งเข้าไปเพราะพื้นที่ยังเป็นพื้นที่ที่มีสารควันพิษอยู่นะมีสารเคมีอยู่อย่าเพิ่งเข้าไปขอความกรุณานิดนึงนะคะ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ถ้าจะพูดถึงผู้เสียชีวิตก็มีคนเดียวมีน้องที่เป็นนักกู้ภัยนะคะแล้วก็มีผู้บาดเจ็บเนี่ย40รายอันนั้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังทีนี้เรามาฟังกันถึงเรื่องสถานการณ์โควิดล่าสุดกันดีกว่าน้องแป๊ะ
ค่ะ อืม โอ้โห สับสนไปหมด <laughs> ไม่ได้สับสนหรอกนะคะ ก็มีข่าวแบบเยอะมากนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโควิดเนี่ยค่ะ เนื่องจากว่ามันก็มีความคืบหน้าทุกวันถูกไหมคะอย่างเรื่องของการจัดซื้อวัคซีนเนี่ย
ค่ะ
วัคซีนทางเลือก วัคซีนชนิด mRNA เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็หลายฝ่ายก็พยายามที่จะลุ้นว่าหนึ่งเนี่ยให้บ้านเราซื้อมาเพิ่มใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คืออยากจะให้ฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์
ค่ะ
เป็น booster นะคะ หรือว่าเป็นเข็มที่3เพื่อที่จะกระตุ้นภูมิคุ้มกันนั่นเองนะคะ
ใช่ใช่
ปรากฏว่านะคะ ครม.วันนี้ทำตามข้อเรียกร้องนะ ก็เคาะเลยไฟเขียวเลยค่ะ จัดซื้อวัคซีนนะ ป้องกันโควิด-19 เนี่ยค่ะ 3 ยี่ห้อด้วยกัน
ค่ะว่าเลยอืม
ไฟเซอร์ ซิโนแวค แล้วก็โมเดอร์นานะคะเรื่องนี้คุณอนุชาบุรพชัยศรีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ออกมาให้ข่าวเลย บอกว่าที่ประชุมครม.เนี่ยเห็นชอบในการจัดหาวัคซีนโดยที่จะมียี่ห้อนะคะ ซิโนแวค 10.9 ล้านโดสนะคะ
เอามาทำไมน้องแป๊ะ
ก็ให้คนที่ยังไม่ได้ฉีดไง
แล้วจะฉีดไปทำไมสำหรับซีโนแวค
อันนี้ไม่รู้จริงๆนะคะ ก็วงเงินเนี่ย 6,111 ล้านบาทนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้พี่ก็อาจจะต้องไปถามกรมควบคุมโรค เพราะว่ามันเป็นข้อเสนอของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่บอกว่าโอเคให้จัดซื้อซิโนแวคเพิ่มเติมอีกเนี่ยนะคะ
อืม อืม ค่ะ
รู้สึกเหมือนวันสองวันก่อนเนี่ยได้ยินข่าวกันมีคนตอบคำถามนี้ว่า เอ๊ะ ทำไมยังซื้อซิโนแวคอยู่เนี่ยนะคะก็เป็นพวกท่านข้าราชการนี่แหละ
ค่ะ
คุณหมอเนี่ยแหละนะคะก็บอกว่าเนี่ยซิโนแวคเนี่ยประเทศผู้ผลิตเองเขาก็ยังแบบเหมือนส่งเสริมให้ใช้
อืม ยังใช้ อื
ยังส่งเสริมให้ใช้
ม
เพราะนั้นมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ
พี่ยังตอบคำถามของน้องแปรที่ส่งเสริมไม่ใช้เพราะว่าจีนเนี่ยไม่ให้ต่างชาติเข้าเนาะเพราะฉะนั้นตระกูลใหม่ๆเนี่ยไม่มีทางเข้าไปเล็ดลอดได้เหมือนบ้านเรานะมันเขาก็เลยยังใช้วัคซีนซีโนแวคใช้ได้ผลกับ
ค่ะ
กลุ่มประชากรจีนได้อยู่ไง
เนาะเพราะว่าบ้านเขาอาจจะไม่มีสายพันธุ์ที่มันกลายพันธุ์หรือเปล่า
อืม ถูก
อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ไฟเซอร์ล่ะนะคะไฟเซอร์วันนี้ครม.ไฟเขียวเลยนะคะให้ซื้อ
อืม
20 ล้านโดสนะคะรู้สึกว่าเมื่อวานนี้เองนะคะที่ไฟเซอร์เนี่ยนะสัญญาของการจัดซื้อไฟเซอร์เนี่ยเพิ่งจะได้รับมาจากทางสำนักงานอัยการสูงสุดคือตร่วจสัญญาเสร็จแล้วน่าจะตรวจพร้อมๆกับ
นั่นแหละ ใช โมเดอร์นา
สัญญาจัดซื้อโมเดอร์นาซึ่งเป็นวัคซีนทางเลือกเนี่ยนะคะซึ่งไฟเซอร์เนี่ยยังมีอีก
ใช่ค่ะ
1.5 ล้านโดสที่จะได้รับการบริจาคมาจากสหรัฐนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ไฟเซอร์เรียบร้อยโมเดอร์นาก็ไฟเขียวเหมือนกันให้องค์การเภสัชกรรมเป็นตัวกลางในการจัดหานะคะให้กับภาคเอกชนโดยที่ท่านผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมเนี่ยจะเป็นผู้ลงนามในสัญญาแต่ว่า
อืม
ตอนนี้ยังไม่ได้ระบุจำนวนนะคะ
อื ม
รอยืนยันยอดจัดซื้อจากภาคเอกชนก่อนค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเราจะได้ไฟเซอร์ฟรีใช่ไหมคะจากภาครัฐเนาะถ้าโมเดอร์นาเราจะต้องเป็นคนซื้อเองถูกต้องไหมถ้าเป็นไปตามแบบนี้มันก็รอก็ได้
ถูก
booster ที่3ขอเป็นไฟเซอร์ก็ได้นะคะอยากได้เงินจากภาครัฐแหละน้องแต่
<laughs> ก็ว่างั้น <laughs> แต่ว่าบางคนก็ไปจองซื้อแล้วล่ะนะคะ
ใช่ค่ะจองซื้อไปแล้วนะคะอันนี้สาเหตุที่จำเป็นต้องสั่งไฟเซอร์เข้ามาอย่างรวดเร็วเพราะว่ามันมีกรณีที่พูดกันถึงว่า
ค่ะ
ด่านหน้าคือบุคลากรทางการแพทย์ของเราควรจะต้องมีการ boost ด้วยวิธีการเข็มที่3เนี่ยค่ะที่ว่าก็คือเป็นวัคซีนเชื้อเป็นเนาะมันไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเป็นวัคซีนที่เป็นเชื้อเป็นเพราะฉะนั้นเมื่อเช้านี้ค่ะกระทรวงสาธารณสุขมีการแถลงการด่วนนะของศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์อุดมคชินทรที่ปรึกษาศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโคโรนาไวรัสไวรัสโคโรนา
ค่ะ ค่ะ
2019 ศบค ก็บอกว่าตกลงว่า2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอศึกหนักคือเราเจอทั้งเดลต้าเราเจอทั้งเดลต้าแล้วเราเจอเดลต้าของเมืองแล้วล่ะตอนนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่า
แล้วก็เราเจอสายพันธุ์ของอังกฤษคืออัลฟาเข้าไปด้วย
ค่ะ
แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยบุคลากรด่านหน้าเนี่ยจริงๆแล้วเขาได้วัคซีนซีโนแวคครบ2เข็มแล้วล่ะ
อืม
เพียงแต่ว่ามันมีคำแนะนำว่าโคโรนาไวรัสที่เป็นสายพันธุ์เชื้อใหม่ๆนั้นควรจะต้อง boost ด้วย
ค่ะ
เชื้อเป็นเข้าไปเพราะฉะนั้นโอเคค่ะศบคอนุมัติเลยทันทีบอกว่า
อืม ค่ะ
งั้นต้องฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์สักหน่อยแล้วกันเป็นเข็มที่3เพราะฉะนั้นถึงได้มาถึง20ล้านโดสไงน้องแปะ
อืม ก็คือเหมือนกับว่าถ้าจัดลำดับความสำคัญเนี่ยคุณหมอนะคะแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ 700,000 คนเนี่ยจะได้รับก่อน
ใช
ในส่วนข่องวัคซีนซึ่งเป็น booster dose เนี่ยนะคะ
อืม
ก็น่าจะเป็นไฟเซอร์ด้วยนะคะเนื่องจากว่าเมื่อเช้าเนี่ยได้คุยกับคุณหมอซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านระบาดวิทยาเนี่ยก็บอกว่าเจ้า
อืม ค่ะ
mRNA เนี่ยเทคโนโลยีการผลิตตอนนี้เป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในโลกนะคะแล้วก็
อืม
ทันสมัยที่สุดสามารถรับมือกับไวรัสกลายพันธุ์ได้นะคะคุณหมอก็ยังมองด้วยนะคะบอกว่าเนี่ยอนาคตเนี่ย เจ้าวัคซีนพวกนี้เดี๋ยวผู้ผลิตเนี่ยก็ไม่อยู่นิ่งหรอกเขาก็จะรีบพัฒนาหนีไปตามไปสู้กับเชื้อโรคที่มันกลายพันธุ์ทำให้ได้เร็วที่สุดนะคะ
อ่าใช่ อืม แต่คุณหมอก็ยังย้ำนะคะถึงแม้จะฉีดวัคซีนเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะป้องกันได้ทั้ง
ค่ะ
100% นะแต่มันทำให้เราเนี่ยป่วยน้อยลง
ค่ะนะ
ป่วยก็คือยังป่วยอยู่แหละค่ะแต่ว่าป่วยน้อยลงไม่ถึงขั้นระดับที่จะต้องเข้า สถานการณ์เหลืองหรือแดง
อืมนะ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเหมือนเดิม
ใช่
คือยังใช้สูตรเดิมค่ะ สวมแมส
ค่ะ
ระหว่างกันในการคบหาคุยกันเนี่ยก็ต้องสวมแมสนะคะ
อืม
ตอนนี้ดิฉันสวม2ชั้นแล้วหายใจเริ่มไม่ออกแล้ว
ค่ะ โอ้ปวดหัวเลยแหละ
ล้างมือ <laughs> และรักษาระยะห่าง แม้กระทั่งอยู่ในบ้านนะ คุณหมอบอกว่าถ้ามีคน
ค่ะ
แก่เนี่ย ผู้ป่วยเนี่ย เราสวมแมสเพื่อป้องกันท่านกันดีกว่า
เนาะก็มันมีความสำคัญจริงๆนะคะเพราะว่าคุณหมอเนี่ยบอกว่าการสวมหน้ากากอนามัยก็เป็นปราการหรือว่าเป็นด่านป้องกันที่ดีไม่แพ้วัคซีนเลยนะคะ
อืม
ถึงแม้ว่าวัคซีนตอนนี้ก็ยังถกเถียงกันอยู่ว่าเอาเชื้อเป็นเชื้อตายเอาวัคซีนตัวไหนดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอบอกวัคซีนฉีดเถอะนะ <laughs> ตัวไหนก็ได้ขอให้มีวัคซีนอยู่ในร่างกายก่อนอย่างน้อยๆก็จะเป็นด่านในการที่จะต่อสู้กับเชื้อโรคร้ายนะคะแล้วก็ยอมรับว่าในช่วงแบบประมาณสัก4เดือนเนี่ย
ใช่ค่ะ
3-4 เดือนเนี่ยเจ้าวัคซีนซิโนแวคเนี่ยคือความรู้สึกของคุณหมออุดมคชินทร์เนี่ยก็บอกว่าไม่อยากจะให้
อืม
downgrade มันนะ
อ๋อ
ถึงแม้ว่ามันเนี่ยสัก 3-4 เดือนเนี่ยภูมิมันจะตกแล้วนะคะแต่ว่าอย่างน้อยมันอยู่ได้ไง
ค่ะ
ก็ 3-4 เดือนก็ยังดีนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ระบาดค่อนข้างหนักเนาะ
อืม อืม ส่วนเรื่องของการระบาดเนี่ยได้ยินข่าวว่าน้องแพทฟัง
ค่ะ
ท่านโฆษกศบคนะเขาพูดกันถึงว่าตอนนี้เราใช้คำว่า ระบาดรอบที่4ได้แล้วเหรอน้องแป๊ะ
นี่ไม่ได้ฟังชัดเจนแต่ว่าเท่าที่ฟังเนี่ยก็คือมีสายพันธุ์ใหม่ๆ
ค่ะ
ที่เดลต้าเนี่ยครองเมืองและครองกรุงเทพมหานครและ
อืม
54%
ว้าย
ของพื้นที่นะคะหมายถึงว่าคนที่ป่วยด้วยโควิดเนี่ยปรากฏว่าเป็นสายพันธุ์เดลต้าหรือว่าสายพันธุ์อินเดียเนาะ
อืมจากอินเดียอืม
54% แล้วนะคะเพราะฉะนั้นคุณหมอทวีสินบอกว่าในต่างจังหวัดเนี่ยตอนนี้มันอาจจะขยายวงกว้างออกไปเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันให้มากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม ก็คือคนที่อยู่กรุงเทพที่เราปิดแคมป์กลับไปรักษาตัวที่บ้านก็กลายเป็นการขยายพันธุ์ด้วยนะคะเขาบอกว่าสายพันธุ์อินเดียเนี่ยค่ะสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ป่วยเหมือนโควิดปกติทั่วไปเพียงแต่ว่าความรุนแรงของมันน่ะปกติเราใช้เวลา14วัน
ค่ะ นั่นแหละ ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้มันสั้นลงไงคะ7วันก็เห็นผลแล้ว แล้วก็เวลามันเห็นผลมันเห็นผลลงไปที่ปอด เร็วด้วย มันก็เลยอยากให้มีความระมัดระวัง แล้วก็ตัวเชื้อเป็นเนี่ยแหละมันจะสามารถสกัดตัวนี้ได้ทำให้มันอ่อนแรงลง เราก็มีภูมิต้านทานขึ้นมาเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะ โอ้นะก็ ช่วงนี้ต้องติดตามข่าวกันอย่างแบบใกล้ชิดแนบสนิทจริงๆนะคะคอยฟังว่าเอ๊ะสถานการณ์ตอนนี้ไปถึงไหนคุณหมอมีคำแนะนำยังไงนะคะแต่ว่าคนสมุทรปราการเนี่ย
ใช่ค่ะ
แถวใช่ไหม กิ่งแก้วนะแต่แถวกิ่งแก้วที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้เข้าบ้านไหมวันนี้น่าจะยังอย่าเพิ่งเข้าเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะเขาขอร้องเลยเพราะว่าอย่างเมื่อวานคือเพิ่งสงบเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ควันความละเอียดอ่อนของสารเคมีมันยังฟุ้งกระจายอยู่ในซอยกิ่งแก้วนั้นที่ติด โรงงานที่มีไฟไหม้
หมิงตี้
หมิงตี้เคมีคอลนะคะไฟไหม้เพราะฉะนั้นขอระยะเวลาก่อนเนื่องจากน้ำนอกจากอากาศที่ไม่ดีแล้วนี่นะคะน้ำเนี่ยที่เราฉีดสารเคมีมันไหลลงพื้นไงมันจะไปตามท่อไปตามอะไรต่างๆเนี่ยทางกรมควบคุมมลพิษเขาบอกขอเวลานิดนึงขอไปตรวจสภาพอากาศวันนี้เขาไปตั้งรถตรวจสภาพอากาศแล้วนะคะแล้วก็ขอ
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช้เวลาประมาณ 1-2 วันเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นน่ะอยู่ในจุดที่ทางการ
ค่ะ
ให้ที่พำนักพิงไปก่อนนะขอให้นอนกันอยู่ตรงนั้นก่อนทางการก็ให้ความช่วยเหลือนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ผู้ที่เสียชีวิตก็วันนี้ก็มีการดูแลเรื่องศพนะคะก็จะมีเพื่อนๆไปแสดงความอาลัยกันเพราะว่าเป็นน้องที่น่ารักมากนะคะส่วนผู้ที่บาดเจ็บเนี่ย40
อืม ค่ะ ค่ะ
คนก็เข้าโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วรัฐบาลก็ดูแลรักษามีการเหน็บกันน้องแปร
อืม ค่ะ
เอ๊ะว่าทำไม ท่านนายกตู่กันไม่ไปเนาะ
ไม่ใช่ลุงตู่พลเอกประยุทธ์ใช่ไหมคะ นายกนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการค่ะคุณนันทิดาแก้วบัวสายนะหลายคนบอกว่าที่สมุทรอันนี้เขาฟังเขามานะบอกที่สมุทรปราการเนี่ยขึ้นชาวบ้านขึ้นป้ายตามหาอยู่ว่าท่านนายกตู่เนี่ยไปอยู่ไหนนะเมื่อไหร่จะมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<laughs> อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือคุณนันทิดาก็ลงพื้นที่ไปแล้วนะคะก็ไปดูแลเรื่องของการมอบอะไรอ่ะพวกสิ่งของบรรเทาทุกข์ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ
ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุเพลิงไหม้นะคะแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ที่ศูนย์ช่วยเหลือที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่ด้วยนะคะ
ส่วนครับ ใช่ค่ะ
อืม
ก็ มีจุด4จุดนะคะ
อืม
มีจุดประมาณ9จุดค่ะที่ทุกคนจะต้องไปอยู่นะคะก็คือจุดที่1องค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่นะคะจุดที่2คือวัดบางพลีกลางจุดที่3คือโรงเรียนบางกระบือจุดที่4 โรงเรียนเตรียมปัญญานุสรณ์จุดที่5ศาลาพ่อหลวงจุดที่6วัดบางฉลงใน7ก็คือวัดบางฉลงนอก8ก็คือวัดบางพลีใหญ่ในแล้วก็ศาลาการเปรียญวัดราชบูรณะนะคะตอนนี้ทุกคนที่อยู่ในซอยที่ได้รับผลกระทบเนี่ยในรัศมี5เมตร5กิโลเมตร7กิโลเมตรเนี่ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
ต้องไปอยู่ตรงนั้นนะอย่าเพิ่งกลับเข้าบ้านและขอความกรุณาด้วยก็คือว่าท่านจะต้องสวมหน้ากากที่มีแผ่นชาโคทุกคนบอกชาโคคืออะไรอ่ะ
อืม
มันก็คือหน้ากากมาสก์ธรรมดาเนี่ยนะคะที่มันมีกรองเป็นสีเทาๆนะเราเคยเห็น
ค่ะ อ๋อมันก็จะช่วยกรองแบบอะไรอะควันพิษฝุ่นพิษอะไรอย่างเงี้ยได้ชั้นหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาเป็นว่าดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ใครที่บ้านเรือนได้รับความเสียหายเนี่ยไปแจ้งตำรวจได้เลยนะคะ
อืม
ตำรวจที่สภ.สพต.เนาะกิ่งแก้วเนี่ยค่ะเขาก็รับแจ้งความตลอด
ค่ะ
24 ชั่วโมงเลยนะคะอย่างน้อยๆไปบันทึกไว้เป็นหลักฐานก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเรียกร้องค่าเสียหายเนาะจากประกันภัยที่บริษัทได้ทำเอาไว้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ครบถ้วนนะแหมเมื่อกี้ไปแอบอ่านคอมเมนต์
เฮ้ยสนุก
ของคุณนันทิดาแก้วบัวสายอู้ นะหลายคนบอกว่าเมื่อคืนนอนหลับสบายไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางคนก็บอกว่ามาทำอะไรตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะบอกว่าถนัดแต่เรื่องแจกหรือเปล่า
<laughs> อืม อืม
ว่ากันไปนะคะ วันนี้หมดเวลานะคะของช่วงข่าวปักหมุดนะคะ เราทั้งสองคนลาไปก่อนกลับมาพบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้ 20:30 นนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ